สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์ดาวุด ศิริเจริญ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل أمورنا واشرح صدورنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตา ความจำเริญ จากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบแด่ท่านพี่น้อง ที่ร่วมรับฟังทุกท่าน นะครับ การส่งเสริม ให้พี่น้องมุสลิมนั้นปฏิบัติในสิ่งที่ดีเนี่ย เป็น คำสั่งใช้ หรือเป็นการสนับสนุน ของหลักการศาสนาของเรา การใช้ให้คนคนหนึ่งทำในสิ่งที่ดีเนี่ย เราก็จะได้ผลบุญไป เหมือนกับ คนที่กระทำความดีอันนั้นด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น อิสลาม เราจะต้อง รัก ในการที่จะให้พี่น้องของเราเนี่ยได้รับ สิ่งที่ดีๆ เหมือนกับเรา ได้รับสิ่งที่ดีด้วย อัดดาลุอะลัลค็อยร การชี้แนะ ให้ทำความดีเนี่ย นะ มีรายงานจากท่านอิบนุมัสอบีมัสอูดอันอันซอรี ท่านอบูมัสอูดอันอันซอรีเนี่ย ได้เล่าว่ากอละ ท่านอบูมัสอูด กล่าวว่า จาอะรจุลุนอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีชายคนหนึ่ง ไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอละ และชายคนนี้ก็ถามท่านนบีว่า อินนีอุบดิอะ บี ชายคนนี้เนี่ย เดินทางต้องการที่จะเดินทางนะครับ และปรากฏว่าเขาเนี่ยมีพาหนะของเขาอยู่ มีอูฐมีลา มีพาหนะว่าง่ายๆในการที่จะเดินทาง แต่ปรากฏว่าวันวันนั้นเนี่ยวันที่เขาจะเดินทางเนี่ย พาหนะของเขา อูฐหรือลาของเขาเนี่ย เกิดเสียชีวิตเกิดตายว่าง่ายๆ อินนีอุบดีอาบี บอกกับท่านนบีว่า แท้จริงแล้วอูฐของฉันเนี่ยมันเสียชีวิตมันตาย ฉันไม่สามารถเดินทางได้ ฟะฮมิลนี ชายคนนี้ก็บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ท่านจงให้พาหนะกับฉันหน่อย ไปบอกกับท่านนบี นะครับ เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ เดินทางไปกับกลุ่มกองกองคาราวาน ไปหานบีนบีตอบว่าไงครับกอละลาอาจีดูนบีก็บอกว่านบีก็ไม่มีเหมือนกัน ไม่มี พาหนะอูฐหรือลาที่จะให้กับท่านเหมือนกัน แต่นบี บอกกับชายคนนี้ว่า วะลากิน อิติฟูลานัน ท่านจงไปหาคนคนหนึ่งสิคนคนนั้นสินบีก็แนะนำ ให้ชายคนนี้เนี่ยไปหาซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง ซึ่งนบีคิดว่าซอฮาบะห์ท่านนั้นเนี่ย จะมีพาหนะให้กับชายคนนี้เพื่อที่เขาจะได้เดินทางไปกับกองคาราวาน ฟะละอัลละฮูอัยยะฮมิละกะนบีบอกว่าไปหาชายคนคนคนนั้นสิ หวังว่าหรือคิดว่าเขาเนี่ยจะมีพาหนะให้กับท่าน ฟะอาตาฮู และชายคนนี้ก็ไปหาซอฮาบะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยแนะนำไป พอชายคนนี้ไปถึง ก็ไปพูดไปบอกว่า ฉันเนี่ยพาหนะของฉัน ตายอูฐของฉันตายลาของฉันตายเนี่ยฉันไม่มีพาหนะที่จะไปฉันไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีเนี่ยใช้ให้ฉันมาหาท่าน พอไปหาซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ย ฟาฮามะละฮู ซอฮาบะห์ท่านนี้ก็ให้พาหนะไป อาจจะให้ลาหรืออูฐไป ฟะอะตันนบี ยะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้มา ฟะอัคบะรอฮู และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่า ฟะกอละ มันดัลละอะลาค็อยริน ฟะละฮูมิสลุอัจริฟาอิลิฮิ ใครก็ตาม ที่เขาชี้แนะ ให้คนคนหนึ่ง ทำความดีเนี่ย ฟะละฮูมิสลุอัจริฟาอิลิฮิ เขาก็จะได้รับผลบุญเหมือนกับที่คนคนนั้น กระทำนบีกำลังบอกว่า ใครก็ตาม นะครับ ที่เขาชี้แนะให้คนคนหนึ่งทำความดี ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ทำก็ตามเนี่ยเขาก็จะได้รับผลบุญเหมือนกับที่ คนคนนั้นกระทำความดี การบ่งชี้หรือการชี้แนะให้ ทำความดีเนี่ย เป็นสิ่งที่ ศาสนาเนี่ยส่งเสริมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่า มันซุนนะ ซุนนะตันฮะซะนะห์ มันซันนะซุนนะตันฮะซะนะห์ เอากามากอน นะครับนบีบอกว่าใครก็ตามที่วางรูปแบบซุนนะห์ขึ้นมาที่เป็นซุนนะห์ที่ดีเนี่ย เขาก็จะได้รับผลบุญไปด้วย ซุนนะห์ที่วางขึ้นมาหมายถึงว่าซุนนะห์ที่มันเคยมีมาก่อนแต่ว่ามันถูกลืมไปตัวอย่างเช่น การละหมาดดูฮาเนี่ยพี่น้อง ซึ่งเป็นเวลาที่ ไม่ได้ยากเลย ละหมาดดูฮาในเวลาเริ่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นหนึ่งด้ามหอก จนกระทั่ง ก่อนเที่ยง สามารถละหมาดได้เลยนบีเนี่ยทำเป็นประจำ เป็นซุนนะห์ที่มันเคยมีมาก่อนอยู่แล้ว แต่ว่าคนในยุคหลังๆเนี่ย ค่อยๆห่างเหินกับซุนนะห์ที่มันเคยมีมางั้นใครก็ตามแต่ที่บ่งชี้หรือชี้แนะให้ทำซุนนะห์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย เช่นเราบอกให้คนคนหนึ่งไปละหมาดดูฮาแล้วเข้าไปละหมาดเนี่ยเราก็ได้รับผลบุญ เหมือนกับที่เพราะว่าเราเนี่ยชี้แนะให้เขาไป อะไรครับ ไปทำความดี หรือเราไปละหมาดดูฮา ให้คนอื่นเห็น ซึ่งแน่นอนไอ้ดูฮาละหมาดดูฮาเนี่ยเป็นซุนนะห์มาแต่เดิม แต่ว่าเราไปละหมาดดูฮาให้คนอื่นเห็นแล้วทำให้คนอื่นมาทำตามเราเนี่ยถือว่าเป็นซุนนะห์ที่ดี เราก็ได้รับผลบุญไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น การ ชี้แนะให้คนทำความดีเนี่ยมีมากมายหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น คำพูดของเราเป็นการชี้แนะด้วยกับคำพูด หรือเป็นการกระทำเราทำให้คนอื่นเห็นเช่นการทำซอดาเกาะห์เนี่ย การทำซอดาเกาะห์บริจาคทานเนี่ย บางทีเราอาจจะทำให้คนอื่นเห็นเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่กล้าบริจาค เวลาเราบริจาคแล้วคนอื่นเห็นว่าเราบริจาคเขาก็บริจาคตามเรา อันนี้ถือว่าเราทำซุนนะห์ฮะซะนะห์ นะครับ ทีนี้ มีเรื่องเล่าอยู่เล่าหนึ่งมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง เป็น เรื่องเล่าที่ถูกกล่าวไว้ในกิสซอฮ์ ของชาวสลัฟ มีชายคนหนึ่งเนี่ย นะ ไปหาท่านอิบรอฮิมบินอัดฮัม ท่านอิบรอฮิมบินอัดฮัมเนี่ย เป็นอุลามะ นักวิชาการที่มีความรู้ ชายคนนี้เนี่ยไปหาอิบรอฮิมบินอัดฮัม แล้วไปบอกกับอิบรอฮิมบินอัดฮัมว่ายาอิบรอฮิม โอ้ท่านอิบรอฮิม ฉันเนี่ย ใช้ชีวิต ทำความชั่วมาตลอดเลย ท่านจง ชี้แนะหรือเสนอฉันมาสิว่า ฉันจะทำยังไงที่จะหยุดในการทำความชั่วได้ ท่านอิบรอฮิม บินอัดฮัมก็บอกว่า ถ้าหากว่าท่านรับห้าประการนี้ได้เนี่ย ถ้าหากว่าท่านมีความสามารถ ในการทำห้าประการนี้ได้รับห้าประการนี้ได้ ท่านทำไปเถอะความชั่วเนี่ย ท่านทำได้เลย ถ้าสามารถรับห้าประการนี้ได้นะ ชายคนนั้นก็กล่าวว่าท่านจงบอกมาเถอะอิบรอฮีม ข้อที่หนึ่ง อิบรอฮีมบอกว่าประการที่หนึ่งก็คือถ้าหากว่าท่านต้องการทำความชั่วต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ท่านจงจะจงอย่ากินริสกีที่มาจากอัลลอฮฺสิ ชายคนนั้นก็ตอบว่ายาอิบรอฮีมโอ้ท่านอิบรอฮีมแล้วฉันจะกินอะไรจากไหนล่ะ เพราะว่าทุกสิ่งที่เป็นริสกีในโลกดุนยานี้เนี่ยมาจากอัลลอฮ์ ท่านอิบรอฮีมก็บอกว่าแล้วมันดีกับท่านแล้วหรือ การที่ท่าน กินริสกีที่มาจากอัลลอฮ์แล้วท่านไป ทำความชั่วต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันดีแล้วหรือไง ชายคนนั้นบอกว่าไม่ดีไม่ดีท่านจงบอกประการที่สองมา ประการที่สองก็คือบอกว่า ถ้าหากว่าท่านต้องการทำความชั่วต่ออัลลอฮ์นะ ท่านก็อย่าจงอย่าอาศัยอยู่ในแผ่นดินของอัลลอฮ์สิ ชายคนนี้ก็บอกว่าท่านอิบรอฮีม เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เหลือเกิน โลกดุนยาทั้งโลกนี้เนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นเจ้าของ แต่ไม่ให้ฉันอยู่ในโลกนี้ฉันจะไปอยู่ไหนล่ะ อิบรอฮีมบินอัดฮัมก็บอกกับชายคนนี้ว่า แล้วมันดีกับท่านแล้วหรือการที่ท่านกินริสกีมาจากอัลลอฮ์และอาศัยในแผ่นดินของอัลลอฮ์ และท่านจะทำความชั่วต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันดีแล้วหรือไง ชายคนนี้บอกว่าไม่ดีครับ ท่านจงท่านจงบอกประการที่สามมา ประการที่สามก็คือถ้าหากว่าท่านต้องการทำความชั่วต่ออัลลอฮ์เนี่ยนะ ท่านไปหาสักที่หนึ่งสิ ที่ท่านทำแล้วไม่มีใครเห็นท่าน ชายคนนี้ก็บอกว่าท่านอิบรอฮีม อัลลอฮ์ทรงเห็นเราทั้งในที่ลับและที่เปิดเผย อันนี้เรื่องใหญ่เลยฉันทำไม่ได้หรอก ท่านอิบรอฮีมก็บอกว่าแล้วมันดีกับท่านแล้วหรือไง การที่ท่านทำความชั่วต่ออัลลอฮ์และอัลลอฮ์ยังเห็นท่านอยู่เนี่ยมันดีแล้วหรือ ชายคนนี้ก็บอกว่า ไม่ดีครับ งั้นเขาบอกว่าท่านจงบอกประการที่สี่มา ประการที่สี่ก็คือ ถ้าหากว่ามาลิกินมูดมาหาท่านเพื่อเอาชีวิตเนี่ย ท่านสามารถพูดกับมาลิกินมูดได้ไหมล่ะว่าฉันยังไม่อยากตาย ชายคนนี้ก็บอกว่า โออิบรอฮีม ถ้ามาลิกินมูดมาหาฉันเนี่ยเขาไม่ปล่อยฉันไว้แน่เลย ฉันไม่สามารถที่จะ บอกกับมาลิกินมูดได้ว่าฉันยังไม่อยากตาย เพราะองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าลิกุลลิอุมมะตินอะญัล วะอิซาจาอะอัจัลุฮุมลายัสตะคิรูนะซาอะตัวะลายัสตักดิมูน ทุกๆประชาชาติแล้วล้วนแล้วแต่มีอายุขัยทั้งสิ้น แต่หากว่าความตายมาถึงแล้วเนี่ยอาจารย์ของเขามาถึงแล้วเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะประวิงเวลาได้เลยสักวินาทีเดียวและถ้าหากว่าเขายังไม่ถึงอาจารย์ เขาก็ไม่สามารถที่จะ เสียชีวิตได้เช่นเดียวกัน จงบอกประการที่ห้ามาเถอะ ประการที่ห้าอิบราฮิมบินอัดฮัมก็บอกว่า ถ้าหากว่าท่านถูกนำตัวเพื่อไปโยนลงนรกเนี่ย ท่านจงบอก กับมลาอิกัตที่มานำท่านไปซิว่า ฉันไม่อยากไปนรกท่านสามารถไหม อิบราฮิมบินอัดฮัมก็บอกว่า ฮัส ฮัสบุกฮัสบุก พอและท่านอิบราฮิม ฉันไม่สามารถบอกกับมลาอิกัตที่จะนำฉันพา ไปลงนรกได้หรอก ท่านอิบราฮิมก็บอกกับชายคนนี้ว่า แล้วมันดีกับท่านแล้วหรือไง การที่ท่าน ไม่สามารถรับห้าประการนี้ได้เนี่ย ไม่สามารถที่จะ ไม่กินริสกีจากอัลลอฮ์ไม่สามารถที่จะไม่อาศัยในแผ่นดินของอัลลอฮ์ ไม่สามารถที่จะบอกกับมะลิกินมุดได้ว่าฉันยังไม่อยากตาย ไม่สามารถทำความ ชั่ว ที่อัลลอฮ์ไม่เห็น ไม่ได้ มันดีกับท่านแล้วหรือไง กับการที่ท่านจะ ทำความชั่วต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย อิบราฮิม ชายคนนี้ก็บอกว่า โอ้ท่านอิบราฮิม พอแล้ว ฉันขออภัยโทษต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และฉันขอตอบัตตัวต่อพระองค์ แล้วหลังจากนั้นมาพี่น้อง การที่ท่านอิบราฮิมบินอัดฮัมบอกกับชายคนนี้หมายถึง บอกถึงสิ่งที่เขาไม่สามารถรับได้เหมือนกับว่าเขาชี้แนะให้ชายคนนี้เนี่ยทำในสิ่งที่ดีหลังจากวันนั้นมาเนี่ย ชายคนนี้ ก็ออกห่างจากความชั่วต่างๆและไม่กลับไปทำในสิ่งที่ไม่ดีฮัตตาฟารกอตดุนยาจนกระทั่งเขาเนี่ยเสียชีวิตไปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยการบ่งชี้ให้ คนทำความดีเนี่ย เราต้องบอกด้วยกับฮิกมะห์ ด้วยกับคำพูดที่ดีแล้วก็ เราจะได้เห็นผลตอบแทนอย่างยิ่งนะครับ ทีนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ บอกถึง ความดีที่ยิ่งใหญ่ในการที่เราชี้แนะคนคนหนึ่งทำความดีเนี่ย ไว้ในหะดีษอีกมากมายเลย คนนบีบอกอีกหะดีษหนึ่งว่า อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮู วะอะฮลัสซามาวาติวัลอัรฎิ แท้จริงแล้วองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมวลมลาอิกะฮ์ของพระองค์เนี่ย วะอะฮลัสซามาวาติวัลอัรฎิแล้วก็สิ่งที่อยู่ในแผ่นดินและก็ชั้นฟ้าทั้งหลาย ฮัตตันนัมละติฟีจุฮริฮาจนกระทั่ง มดที่อยู่ในรังของมัน วะฮัตตันฮูตี หรือแม้กระทั่งปลาที่อยู่ในทะเลเนี่ย ลายุศ็อลลูนะอะลามุอัลลิมินนาซิอัลค็อยรอ ทั้งหมด นี้เนี่ยเขาจะทำการขอดุอา ให้กับคนที่ เป็นครู คนที่สอน ให้คนทำความดีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ชี้แนะให้คนทำความดีอย่างยิ่งเลยก็คือที่สำคัญเลยก็คือคนที่เป็นครู งั้น คนที่เป็นครูเนี่ยพี่น้อง ครูคนแรกก็คือพ่อแม่ของเรา ท่านเป็นคนที่ชี้แนะ เป็นคนที่ บ่งบอกให้เราทำอามัลอิบาดะห์ที่ดี มาโดยตลอด เราจงภูมิใจเถอะ ในการที่เราเนี่ยเป็นครูสอนศาสนา เพราะว่าเราเนี่ยได้ชี้แนะ ให้ลูกศิษย์ลูกหาของเราเนี่ย ทำความดี ต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อต่อไปลูกศิษย์ลูกหาของเราก็ ไปสอนต่อเนี่ย เราก็ได้รับผลบุญ ฮัตตายามิลกิยามะห์ จนกระทั่ง วันกิยามะห์ เพราะฉะนั้น เราจะต้อง สนับสนุนในเรื่องที่เป็นความดีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่า ลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิฮ์ ถ้าหากว่าเรา มีความดี เราได้สิ่งดีๆเราก็จะต้อง ชี้แนะหรือรักชอบในสิ่งที่จะให้พี่น้องมุสลิมของเราเนี่ยได้รับความดีด้วยนบีบอกว่าคนคนหนึ่งจะยังไม่อีหม่านที่สมบูรณ์ ฮัตตายุฮิบบะ มายุฮิบบะฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิฮ์ จนกว่าเขาคนนั้นเนี่ย จะรักหรือชอบให้พี่น้องมุสลิมของเขา ได้รับสิ่งที่ดีๆเหมือนกับที่ตัวเขาเองได้รับด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ อยากจะฝากกับบรรดาพี่น้อง ที่รักทั้งหลาย ถ้าหากว่า เรา ร่างกายไม่สามารถทำ อามัลอิบาดะห์ได้ เราก็ชี้แนะคนอื่น ให้ทำความดี ใช้คำพูด หรือ การขอดุอาต่อพี่น้องมุสลิมของเรา ให้เขานั้น ได้อยู่ในหนทางขององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะบิลลาฮิตอฟิก อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ดาวุด ศิริเจริญ ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม